คลิปนี้พาพี่น้องมาดูขี้กวางเด้อเต็ม ทีบเต็มแดนพี่น้อง คุณ ข่อยย่างเข้ามาบ่แล่นแตกยาวๆหนี มันเป็นกวางอ่อนๆกวางเล็กน่ะนะกวางน้อยกับครอบครัวกวางเขานั่นแหละ เออนี่ว้ายพี่เห็นบ่ล่ะ คลิปพาไร้สาระเด้อมาเบิ่งขี้กวางเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ อืมเฮ้ ขี้กวาง ข่อยนี่เป็นคน <laughs> เออ พาเพื่อนมาเบิ่งตะขี้กวางมาข่อยอ่อนซ้อนข่อยเห็นตรงไหนฉันให้ตื่นเต้นตลอดเวลาฉันเห็นขี้กวางนะ เออ มันสิตื่นเต้นโลดดอก ครับ เหมียว หนาวไหมเนี่ยวิ่งตามแม่มาทำไมหนาวไหม ฮะหนาวหนาวแล้วมาทำไม หนาวแล้วมาทำไมครับลูก หนาวแล้วมาว้ายนี่ว่าแตกเงาเงามาแล้วสีดำนี่ว้าย ว้าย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 เยอะเลย ไปเดินไปเดินไป เดินไปครับผมไปลูกไป ไปไปเดินไปเดินในป่าที่มันมีอะไรให้ดูไหมตรงนู้น ไปเดินไปเดินไปเร็วๆเข้า เดินไป <laughs> พามาดูขี้กวาง ก็เจอไอ้เหมียวเนี่ย เจอเหมียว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  เหมียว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  เอ๊บไปเดินไป เออ มังเอียงนะ ไปเดินไปเดี๋ยวมันจะพากันล้ม ถ้าท่านผู้ชมเดินไปดูตรงนั้นที่ เสียงหมา โอ้บ่ได้ตะกร้ามันนั่นเนาะ นี่กาบกาบกาบไม้ไปอ้อยไฟนี่ดีดีเด้อนี่มั้งมั้ง นะมามีดูกันเนี่ย โอ้นี่คือดังไฟดีแท้นี่ หาเบิ่งต้นไม้มันได้ลม ทับลง อืม มาจอบเบิ่งเห็ดอันนั้นเห็ดอันนั้นมันสิเกิดตัว นั่นน่ะนั่นเห็ดไอ้ เปียกเหี่ยวเปียกเหี่ยวเขาน่ะ อ่า เล่นแล้วกัน แบกเอาฟืนนำบ่ ใจคันอยากเอาแบกเอาฟืนเบิ่งข่อยเนี่ยคิดฮอดนำฟืนอยู่ได้อยู่นี่ นี่เห็นบ่ฟืนตรงหน้าฉันเนี่ย อะไรอ่ะ อะไรจับผม อะไรจับผม ฮะ หำน้อยใครเนี่ยหำน้อยใครว้าย อืม ด่าจำเปียงแม่น่ะเอา เอาเอา ไปนี้ พอ หิมะละลายแมวมันก็ออกมาเล่นที่ทีนี้นะเห็นไหม มีที่เล่นแล้วเหรอลูกหืม หาที่เล่นแล้วเหรอ เออ ไม่มาเกี่ยวขาเกี่ยวแข้งหลายเดินไปมันจะเหยียบขากัน <coughs> ไปเดินไปลูกเดินไป ขี้ข้านย่างไปมองหันไม่แนวเบิ่งบ่นอ <laughs> มองไปเดินไปเดิน ถ้าเดินไปแมวก็มาเกี่ยวขาเกี่ยวแข้งอยู่นี่ มันสิล้ม มันบ่ล้มดอกมันสิเหยียบตีนกันนะนะเหยียบตีน มันเจ็บนะ แล้วแม่จะเหยียบตีนหนูนะลูก เอา เอา เอาเอา เร็ว เร็ว มันเขี้ยวเด็กว่ะ เฮ้ยมันจะไปขี้แล้วมันขุดแล้วนะ มันขุดหลุมแล้วมันจะไปขี้แล้วนะ เอ้ยเอามาขึ้น อ้าว แอบถ่ายแมวขี้ดีกว่าเว้ย <laughs> ไข่แต่ละออกมาหาขี่พี่ มองนี่บ่มีหมองเก็บเห็ดได้พี่น้องเห็ดมันบ่ได้อยู่กับพื้น มันบ่มีเห็ดสนิทดอกติดกับพื้นเลยว่ามีก็แบบพวกที่เห็ด เห็ดที่ขึ้นตามขอนน่ะเออ จ้าลูกจ๋าครับ ครับลูกครับไปให้แม่อุ้มเด้อ อือฮึ อันนี้ ไปเดินไป <laughs> บ่แบกขึ้นไปแบก ฟืนก่อนทีนี้หมดเวลาแล้วไป เดี๋ยวไปแล้วมันจะไปแบกฟืนนั่น ไป ไอ้แจ็คมันอยู่คนเดียวนานแล้วเดี๋ยวแม่จะไปหาไอ้แจ็คกันบ้าง เกาะขาบ่ให้ไปอยู่บ่เนี่ยอ้าว อย่าทำแม่บ้างมั้งแม่เจ็บ <laughs> แมวตัวนี้ เอามาเกี่ยวขาแม่ให้ยังแม่สิเหยียบขาเอาได้น่ะ ไปนอนเร็วๆเข้า ไปไปหาเพื่อนนนไปเร็วๆเข้าไปหาพี่หาน้องน่ะนะไปนั่งกันตรงนู้นเร็วๆเร็วๆ เฟี้ยคัก บ้ง ไปนอนไปนอนเร็ว ให้อุ้มเดี๋ยว อุ้มไม่ได้แล้วเป็นหนุ่มแล้วนะ โตเป็นหนุ่มแล้วอุ้มได้ที่ไหนล่ะ